สนใจติดต่อที่ได้ที่ สินจัก สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ จะมาสอนวิธีการประกอบถังออกซิเจน หนึ่งจุดห้า คิว ข้างในจะประกอบด้วยกระป๋องน้ำประแจ แล้วก็เกจออกซิเจนค่ะ หรือว่าตัวปรับออกซิเจน เรามาดูวิธีการประกอบกันค่ะ วิธีการแรกค่ะนำประแจนะคะ ใส่ไปที่ตัว regulator หรือว่าเกจออกซิเจนค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต่อกับตัวถังค่ะ ซึ่งเรียกว่า regulator หรือว่าเกจออกซิเจน หลังจากนั้นนำเกจออกซิเจนค่ะ ไปต่อกับไปตัวถัง โดยการหมุนเข้าไปที่ตัวถังค่ะ แล้วล็อกให้แน่นค่ะ โดยขันประแจเข้าหาตัวเรา แล้วถอดประแจห้อยไว้ตามเดิม ด้านในของตัวกระป๋องนะคะ จะมี O-ring นะคะ ไว้ที่ตรงนี้สีขาวๆ ถ้าตัวนี้หายไปนะคะ ออกซิเจนจะไม่ออกที่ปลายสาย ตัวกระป๋องนี้นะคะ จะมีสเกลบอกนำน้ำนะคะ ใส่ในกระป๋อง นำฝามาปิดค่ะ นำสายหายใจหรือว่าสายออกซิเจนใส่เข้าไปที่รูออกซิเจน ควรประกอบสายออกซิเจนต่อกับกระป๋องก่อนนะคะ ไม่ฉะนั้นจะทำให้ตัวนี้ค่ะจะหักได้ ข้างบนก็จะหักได้ค่ะนำกระป๋องมาต่อกับตัวถัง หมุนเข้าไป พอตึงมือ เพราะจะทำให้ตัวนี้แตกได้ วิธีการใช้งาน เปิดตัวถัง การปรับออกซิเจนที่ใช้หมุนบริเวณสีเขียวตรงนี้ค่ะ ปรับออกซิเจนตามต้องการหรือตามที่แพทย์สั่ง ถ้าต้องการออกซิเจนสามลิตรต่อนาที หมุนลูกลอยขึ้นมาถึงเลขสามแล้วนำลูกลอยอยู่กึ่งกลางสเกลเลขสาม อ่านค่าว่าสามลิตรต่อนาที เพื่อสุขภาพอนามัยนะคะ น้ำในกระป๋องต้องเปลี่ยนทุกวัน วิธีการดูแลปลายสายแคนนูล่า วิธีการล้างปลายสายค่ะ โดยนำน้ำ normal saline นะคะ ล้างบริเวณปลายสายตรงนี้ ล้างวันละ สามถึงสี่ รอบหรือว่าแล้วแต่ความต้องการของเราได้เลยนะคะ ใช้ทิชชู่ซับบริเวณปลายสาย สายตัวนี้ควรเปลี่ยนทุกๆเจ็ดวัน เพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ป่วย ต่อไปจะมาดูวิธีการพ่นยา นำหางปลา มาใส่เข้ามาในตรงนี้ นั้นปรับออกซิเจน ถึงเจ็ดลิตรต่อนาที นำยาใส่เข้าไปในกระป๋อง แล้วปิดฝา นำปลายสายด้านหนึ่งเสียบเข้าไปที่หางปลา ข้อสังเกตนะคะ เมื่อกี้เราปรับถึงเลขเจ็ดลิตร per min เมื่อเราเปิดยาพ่นปุ๊บ จะลงมาถึงเลขห้าลิตร per min เพราะเกิดแรงดันในสาย การพ่นยาแต่ละครั้งจะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ปัดตรงนี้แสดงปริมาตรออกซิเจนคงเหลือในถังค่ะ เมื่อเข้าขีดสีแดงตรงนี้แสดงว่าออกซิเจนใกล้จะหมดถังแล้ว เมื่อหมดถังนำไปเปลี่ยนหรือว่าไปเติมตามที่ร้านให้บริการ สนใจติดต่อได้ที่ร้านก๊อฟออกซิเจน ถนนบายพาสฝั่งตะวันตกห้วยปลากั้ง ตรงข้ามที่ร้านรถ ห้าสิบ บาท พระอาจารย์พบโชค สนใจเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด สอง ห้า สาม สอง ห้า สวัสดีค่ะ